กราบสวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีอาการเสียอีกอาการหนึ่งมาให้ดูกัน นะครับ เป็นคอนเทนต์เล็กๆ ไม่ต้องยากยุ่งยากอะไรก็มีมาให้ดูกันนะครับ คันนี้ Honda Jazz นะครับนี่ Honda Jazz มาด้วยอาการผ้าดิสเบรกหน้าหมดนะครับ แต่คันนี้มันมีปัญหาว่า จานดิสเบรกหน้ามัน หมดระยะการใช้งาน นะครับ เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่ด้วย1ลูก ข้างละ1ลูกสองข้างก็2ลูกนะครับ1ลูก2ลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า คันนี้ มีอาการเสียยังไงถึงจำเป็นต้องเปลี่ยนจานดิสเบรกหน้าใหม่ทำไมไม่ใช้ของเก่าแล้วเอาไปเจียเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นจานดิสเบรกของเก่านะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนี่ จานดิสเบรก Honda นะครับมันจะบอกอยู่บนจานเลยนะครับว่า ความหนา ที่สุดที่จะใช้ได้คือกี่มิลนะครับ อันนี้ จะบอกไว้ว่าความหนาสุดคือ19มิลนะครับเนี่ยปลายนิ้วโป้งครับเขียนว่า19มิล ผมได้ทำการวัดตอนเช้าแล้วจับความหนาดู ความหนามีประมาณ18มิลนะครับคือไม่สามารถใช้งานได้ละ อันตรายมาก นะครับอันตรายมากกับจานดิสเบรกที่มันบาง หมดระยะการใช้งานแล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ของใหม่มีความหนาอยู่ที่21มิล21มิลนะครับอันนี้คือความหนา ของจานใหม่สุทธิเลย21มิลนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนะครับกับ ถ้าจานดิสเบรกบางมาก ตอนที่ ผ้าดิสเบรกหน้าใกล้หมดนะครับบางคันจะทำให้น้ำมันเบรกรั่ว จะทำให้น้ำมันเบรกรั่วนะครับ เพราะว่าลูกสูบดิสเบรกหน้ามันหลุดออกมาก่อน เช่นตระกูล Toyota Revo Vigo นะครับสองรุ่นเนี้ย เจอบ่อยมากจานดิสเบรกบาง น้ำมันเบรกจะรั่วก่อนที่ผ้าเบรกจะหมดนะครับเพราะว่า ระยะการใช้งานของจานมันหมดละ จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนะครับ ผ้าเบรกก็อันนี้ก็เป็นแอดวิกครับ แอดวิก โรงงานโตโยต้าก็เป็นผ้าที่ เนื้อผสมใยทองแดงนะครับก็เป็นผ้าเกรดใช้งานทั่วไปนะครับ ยี่ห้อนี้ดีอย่างหนึ่งคือฝุ่นเบรกมันไม่ค่อยเยอะ นะครับแล้วรถส่วนใหญ่ออกจากโรงงานโตโยต้าก็ใช้กันก็ใช้กันดีนะครับกับรถใช้งานทั่วไปเนาะ ก็แอดวิกนะครับใช้งานได้ครับอันนี้ผ้าเบรกใหม่นะครับ หนามาก อันนี้ผ้าเบรกเก่านี่ครับ หมดแล้วหมดจริงๆอันนี้ของเก่าเป็นผ้าบิโบครับแต่ฝุ่นเบรกเยอะหน่อยแต่จับดีจับหนักแต่ฝุ่นเบรกเยอะนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อให้อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นแอดวิกนะครับอันนี้ก็จะเบาลงกว่าเนาะแต่ก็เกรดใช้งานทั่วไป โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะประกอบแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง โอเคเดี๋ยวก็จะส่งรถละ ครับคอนเทนต์สั้นๆง่ายๆ <laughs> มีให้ดูกัน พยายามจะทำให้เยอะนะครับ แล้วคลิปวิดีโอของผมจะไม่ค่อยยาวเพราะว่าผมเน้นเนื้อน้ำไม่ค่อยเอานะครับบางคนนี้โอ้ยาวจังเลย นะครับผมสั้นนิดเดียวครับไม่เกิน4 นาทีก็น่าจะพอละ ขอบคุณครับ